เมื่อก่อนเคยคิดว่าชีวิตที่ดีและสมบูรณ์แบบคือการได้ออกเดินทาง การได้ใช้ชีวิตหรูหรา การกินดีอยู่ดี แต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้ว ความสุขคือการที่เราได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับสิ่งสวยงามรอบๆตัว การได้ทำอาหาร การได้ปลูกผัก การได้เข้าสวน การออกกำลังกาย และใช้ชีวิตอยู่กับคนในครอบครัว เพราะกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากตัวของเราและครอบครัว เราจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ไม่มีใครไม่เคยเจอปัญหา และทุกปัญหาล้วนมีทางออกเสมอ อดทนและสู้ไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ